เซตเตอร์ทำไมมั่นใจชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์แต่ไม่มั่นใจเอก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะสงสัยมานานแล้วทำไมไม่ยอมเปลี่ยนเอลงถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนแป๊บเดียวก็เอาออกทำไมโค้ชยังมั่นใจชมพู่โค้ชต้องพักชมพู่บ้างนะไม่ใช่ใช้งานยาวๆไม่คิดเปลี่ยนเปลี่ยนทุกตำแหน่งยกเว้นตัวเซตเนี่ยเอฝีมือก็ไม่ได้แตกต่างมันแทนได้ไม่ต้องฝืนใช้ผู้ตลอดและอีกอย่างควรรีบปั้นรุ่นใหม่ด้วยเอก็แก่กว่าผู้ร่างกายผู้ไม่เหมือนเดิมแต่ยังไม่คิดปั้นรุ่นใหม่เราเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่ามั่นใจตั้งแต่เจ็ดเซียนแล้วล่ะค่ะที่มั่นใจแค่เจ็ดเซียนตัวสำรองจะได้ลงก็ต่อเมื่อรุ่นพี่บาดเจ็บหรือไม่ก็เล่นพังแบบพังจริงๆตีเสียสิบแต้มไรงี้จึงกล้าเอาสำรองลงไปเล่นถ้าตีเสีย ห้าถึงหก แต้มไม่เปลี่ยนนะคะยังอยู่เพราะยังไว้ใจอยู่รุ่นน้องต้องคอยนับค่ะว่าใครตีเสียสิบครั้งค่อยได้ลงแต่ตัวสำรองลงไปตีเสียห้ามเกินสามครั้งถ้าเสียเปลี่ยนออกทันทีค่ะไม่มั่นใจไม่ให้โอกาสให้ก็น้อยเกินไปยุคนี้ก็เหมือนกันค่ะตัวจริงบิมเพียวผู้บีมถ้าตีเสียก็ไม่เป็นไรโค้ชยังไว้ใจอยู่เสียสิบครั้งครั้งที่สิบเอ็ดค่อยคิดได้ว่าควรเอาสำรองลงไปเปลี่ยนค่ะซึ่งมักจะเป็นช่วงท้ายเกมแบบเหลือเพียง สองสาม แต้มสุดท้ายเขาก็จะชนะอะไรงี้แต่ถ้าสำรองลง line up โควต้าทำพลาดสามครั้งค่ะครั้งที่สี่โดนเปลี่ยนออกแน่ค่ะถ้ายังทำเสียดังนั้นผู้มีโอกาสสิบครั้งครั้งที่สิบเอ็ดจะโดนเปลี่ยนแต่เอจะมีโอกาสพลาดแค่สามครั้งครั้งที่สี่จะโดนพักค่ะอาจจะไม่เป็นแบบนี้เป๊ะๆนะคะเราแค่เปรียบเปรยตามที่สังเกตตั้งแต่ยุคเจ็ดเซียนก็ประมาณนี้ค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่าผู้ควรพักแบบเอาจริงเอาจังชิงแชมป์โลกไม่ต้องติดก็ได้เอาจริงใช้เอยืนยาวอีกคนไม่วุ้นก็นุกนิกเหอะชมพู่มีปัญหาสภาพร่างกายไม่รู้จะฝืนทำไมความคิดเห็นบอกว่าชมพู่เป็นไทรอยด์ใช่ไหมคะโค้ชก็ฝืนใช้งานชมพู่นะความคิดเห็นนี้บอกว่าควรส่งเอลงยาวๆด้วยซ้ำดูก็รู้ผู้เซตไม่เข้าเพื่อนตั้งมาตั้งกี่ลูกบุกไม่ถนัดสักลูกความคิดเห็นนี้บอกว่ามีทีมไหนในโลกบ้างที่เอานักกีฬาที่มีปัญหาสุขภาพเป็นตัวจริงความคิดเห็นนี้บอกว่าจากที่ดูเปลี่ยนมาใช้หน้าสามเพราะตัวเซตอยู่หน้าเอบล็อกบอร์ดจะว่าผู้อย่างเดียวไม่ได้นะมันมีหลายๆสาเหตุหนึ่งบอลแรกเราแย่มากถ้าเข้าก็คือผู้เซตตกได้แต้มนะสองเสิร์ฟเสียเยอะมากสามตัวรุกรุกไม่ได้แม้แต่ราชินีบีหลังเอเชียบีมคนที่ตบได้แค่คนเดียวคือชัชชุออนสี่ศศิภาพรตบหนักจริงแต่ตีต่ำกระโดดไม่ค่อยสูงเลยจากที่ดูตีโดนเน็ตบ่อยมากอยากให้ฟอร์มที่เก่งในลีกเอามาใช้บ้างทั้งสองคนคือธนัชชาท่าทางอ่อนแอนมากหลักที่เห็นได้ชัดคือบอลแรกแห่กระเจิงระบบรวนตบเบาแบบปุยนุ่นแต่ยังมี เอ็ม บี ยังบล็อกได้ความคิดเห็นนี้บอกว่าเอ๊บล็อกบอร์ดจริงตัวเซตที่สูง หนึ่ง ร้อยหกสิบแปด เนี่ย สูงเท่านี้จริงปะ หรือคิดว่าเป็นส่วนสูงมาตรฐานสำหรับตัวเซตฮอบบิทเพราะนุชก็สูงเท่านี้ แต่นุชบล็อกดีกว่าตัวเซตฮอบบิททุกคน แถมมี skill รับบอลตบดีอีก ความคิดเห็นนี้บอกไม่ไหวก็อย่าฝืน พังทุก skill เสิร์ฟ เซต รับไม่มีอะไรเลยตอนนี้ ความคิดเห็นนี้บอกว่าทำไมโทษตัวเซตอย่างเดียว ไม่โทษบอลรับบ้างล่ะ บอลรับสำคัญที่สุด ตัวเซตรองลงมา รับบอลไม่ได้ เกี่ยวไม่ติด แล้วจะเอาบอลที่ไหนมาใส่พานเซตให้ ความคิดเห็นนี้บอกว่าผู้สุขภาพไม่ดี หาคนใหม่เถอะ เอานุสรากลับมาเถอะ นุสราแค่อายุเพิ่มเฉยๆ แต่มั่นใจว่าแข็งแรงและเล่นดีกว่าหลายคน แล้วช่วงที่นุสราประคองทีม สามถึงสี่ ปี มันก็ต้องหาคนมาแทนได้ แต่ผู้ป่วยแล้วเราจะไปคาดหวังให้เขากลับมาแข็งแรงมันเป็นไปไม่ได้ แล้วถ้าเขาเป็นหนักจะทำยังไง มีที่ไหนเอาคนป่วยมายืนตัวจริงนานๆ แถมเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก แล้วผู้ปัจจุบันน่าจะเป็นเซตเตอร์คนเดียว ที่เกมรับแทบเป็นศูนย์ มันผิดวิสัยของคนเป็นเซตเตอร์ล่ะ จะเซตดีมีกึนเล่นบอลสองมันไม่พอนะ เกมรับต้องดีด้วย นุสรา เอ้ นุกนิกมาทางนี้เถอะ ความคิดเห็นนี้ว่า น้ำหนักมาก ช้า เหนื่อยง่าย ไม่คล่องตัว ไม่พลิ้วไหว ลดน้ำหนักด่วนๆ ความคิดเห็นนี้บอกว่าตอนเอ้ลงเกมไหลลื่น บอลเร็วแม่น เสียหน้าบล็อก อย่าลืมนะว่าญี่ปุ่นเคยมีตัวเซตตำนานที่สูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แต่ก็อยู่ในระดับโลกที่สูงกว่าเรามาตลอด ความคิดเห็นนี้บอกว่าโค้ชด่วนไม่ปลื้มเอ เอเอาแต่เต้น ติ๊กต็อก คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก pantip.com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ